ค่ะวันนี้ก็สวัสดีช่วงสายๆอีกวันหนึ่งนะคะวันนี้พี่เพ็ญอยู่ที่ร่องมันม่วง Purple Sweet Rose นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงอายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ ไม่เกิน100วันนะคะราวๆประมาณนี้แหละอย่าให้เกิน120วันประมาณนี้กำลัง3เดือนกำลังดีค่ะ ก็ให้แต่เรามีน้ำหล่อเลี้ยงตอนเขาลงหัวแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่เพ็ญพามาดูยอดมันเนาะ ต้นพันธุ์วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูต้นพันธุ์กำลังอวบๆเลยค่ะโดนฝนครั้งเดียวเอง สวยงามมากเลย ตรงนี้พี่เพ็ญขายอยู่ที่สวนก็ยอดละ2 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนที่รับว่าถ้ารับมากรับน้อยก็จะลดไปอีกราคาหนึ่ง ก็ลองทักกันมา ID Line พี่เพ็ญก็ 0630074192 นะคะ ID Line ต้นพันธุ์ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะกำลังสวยเลย กำลังอันนี้พี่เพ็ญแซมด้วยข้าวโพดนิดนึง ปลูกข้าวโพดไว้ทานนิดนึง ตรงนี้จะเป็นร่องที่ปนไปด้วยข้าวโพดเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ที่ขายที่ตลาดพี่เพ็ญก็จะขายตลาดเขียวอยู่ที่สวนใหม่วันเสาร์นะคะต้นพันธุ์ ตลาดเขียวสวนใหม่วันเสาร์ ในจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ตลาดกรีนมอล ตลาดกรีนมอลนี้จะขายวันอาทิตย์ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ใน ราชมงคลสุรินทร์ค่ะ จะมีตรงข้ามกับประมงสุรินทร์นะคะ ถ้าใครเคยผ่านไปผ่านมาก็จะรู้ว่าประมงสุรินทร์อยู่ตรงไหนก็ทางเลี่ยงเมืองออกจากตัวเมืองมาจะไปเส้นปราสาทอะค่ะอยู่ประมาณนั้นอะ ก็วันนี้พี่เพ็ญตัด ยอดพันธุ์ส่งที่ พี่ไม้จำนวน 1,000 ยอดนะคะ แล้วก็เตรียมยอดพันธุ์ไปขายด้วย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลุงที่พี่ไม้โทรมาสั่ง 1,000 ยอดสีม่วง แล้วก็เตรียมตัดให้เขาตัดแล้วล่ะค่ะแล้วก็ เนี่ยค่ะ ตรงที่ตัดแล้วก็จะโล่งๆประมาณนี้แหละ คือหญ้ามันจะเยอะนิดนึงนะคะของพี่เพ็ญเพราะว่าพี่เพ็ญไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ฉีด อะไรเลยเพราะว่า ความปลอดภัยเนาะ เราทานแล้วก็เราอยู่ในแปลงตลอดเวลาก็เลย ลดอันตรายเกิดจากการใช้ยาแล้วพี่เพ็ญก็ชอบอย่างนี้อยู่แล้วสไตล์นี้อยู่แล้ว ก็ยอดก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่เพ็ญให้ดูเนี่ยค่ะ ยอดสวยๆ อันนี้ปลายยอดนะคะ อีกแบบหนึ่งพี่เพ็ญก็ตัดค่ะไอ้แบบส่วนที่ท่อนที่สองก็จะให้ลูกค้าไปเหมือนกันเพราะว่า ไอ้ตัวนั้นก็แก่เต็มที่แล้วก็ ไม่ต้องกังวลแข็งแล้วก็เขารอดปลอดภัยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลแล้วการแตกตัวก็เร็วด้วยการ ตั้งหลักก็จะเร็วด้วยค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเพ็ญให้ดู อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่เพ็ญก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ ตัดตรงนี้ นี่ตัดตรงนี้แล้วท่อนที่สอง ตัวนี้พี่เพ็ญจะตัดจากนี้ยอดใช่ไหมคะ แล้วท่อนที่สองก็ตัดมาจากนี้จะได้อีกท่อนหนึ่งเพราะว่ารากเขาก็แข็งแรงด้วย แล้วก็ พร้อมที่จะไปเจริญเติบโตที่ใหม่ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาได้ค่ะ เบอร์พี่เพ็ญ 063-007-4192 นะคะ ID Line ก็ตัวนี้เลยค่ะ ใช้เบอร์เป็น ID Line เลย ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญสวัสดีค่ะ